สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube Eva Iceland ตอนนี้นะคะแอวาพามาธุระนะคะ มาธุระแถวๆนี้ แล้วก็จะต้องขับรถลุย snow อย่างเงี้ยค่ะ ถนนมันก็จะเป็น snow อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไป เราจะออกไปทางไหนดี เพราะว่ามันมีแต่ snow ทั้งนั้น เอาไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้มันจะใกล้ถนนใหญ่มากกว่า นี่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หิมะมันตกค่ะ หิมะตกเมื่อวานจนถึงเมื่อคืน มันก็เลยเยอะอย่างนี้นะคะ รถเกรดก็คงจะยังไม่มาถึงแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ รถพวกนี้จอดตายเลยนะคะ ออกไม่ได้ สโนว์ท่วม ให้เขาไปก่อนค่ะ เราไม่รีบนะคะ ใครอยากรีบให้ไปก่อนเลยว่าไม่รีบ มาค่ะ ถนนจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยวันนี้ขับรถก็จะลำบากนิดนึง นี่ค่ะ ขับรถลำบาก หนาวนะคะ ดูรถสองคันนี้จอดตายเหมือนกัน ขยับเขยื้อนไม่ได้ รถเสียนะคะ นี่ค่ะ สโนว์มันเยอะนะคะ หิมะมันเยอะมันก็ขับรถลำบาก สีเขียวๆข้างหน้านี่คือป้ายรถเมล์นะคะ นี่ค่ะ เป็นป้ายรถเมล์ถ้าเราลงรถเมล์ตรงนี้เราต้องเดินนะคะ เดินไป เราอยากจะไปตรงไหนเราต้องเดินไปค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทำงานแถวๆนี้เราก็ต้องเดินมานะคะ รถเมล์ไม่ได้มาเข้าซุกซอกซอยแถวนี้นะคะ อันนี้ก็ป้ายรถเมล์นะคะนี่ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ 13 นาฬิกา ยี่เท่าไหร่ 38 บ่ายโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ถนนมันก็จะอย่างนี้นะคะ ขาวๆ ดำๆ ขาวๆ ดำๆ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นถนนเล็กนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีรถ เดี๋ยวไอ้ว่าจะต้องไปขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะ คนเดินนั่นลำบากนะคะ แต่ฝรั่งเขาชอบเดิน ไอ้ว่าจะต้องไปขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะ คลิปนี้ต้องมาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ